เป็นสวนสาธารณะนะครับ สวนหย่อม สถานที่ท่องเที่ยวครับ อีกหม่องหนึ่งครับผม พามาเบิ่งนะครับเนาะ พามาดู พามาชมครับผม สถานที่สวยๆ งามๆ ครับผม มีน้ำเย็นสบายๆ ครับผม แล้วก็ป่าไม้ ดอกไม้ ต้นไม้นะครับเนาะ รอบๆ ครับผม ของอ่างเก็บน้ำ บ่แม่นอ่างเก็บน้ำ หัวเป็นในน้ำที่เพิ่นกักเก็บไว้นะครับเนาะ ปลูก ทั้งเลาะริมตะฝั่งก็สิเป็นไอ้พวกต้นไม้ยืนต้นนะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็เย็นสบายตาดีนะครับผม ร่มรื่นครับ อากาศร่มรื่นดีนะครับเนาะ เย็นสบายๆ ครับ มาเด้อ ผู้ใดมาเที่ยวครับผม สิงคโปร์ครับผม เลคไซด์ครับผม เลคไซด์การ์เด้น บ่ไกล บ่ไกลนะครับเนาะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเด้อครับ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดแล้วใหม่นะครับ เพิ่งจะเสร็จครับผม บางเรื่องนี้ต้นไม้ก็ยัง บางต้นก็ยังบ่ได้ยืนต้นคักนะครับ ยังได้หาตัวซอยไว้อยู่ครับผม เบิ่งรอบๆ นะครับผม ทางพุ้นก็สิเป็น เบิ่งคนย่างครับผม คนหลายครับผม คนเยอะแยะมากเลยครับผม คนมาท่องเที่ยว ค่ำมากกว่านี้ก็จะคนหลายกว่านี้นะครับเนาะ เบิ่งครับ คนว่านั่งอยู่ในหม่องเพิ่นเฮ็ดหม่องพักไว้นะครับเนาะ เป็นศาลาพักร้อนไว้พร้อมครับผม สิปลูกต้นไม้ดอกไม้ มีไม้นานาชนิดครับผม ปลูกไว้แล้วก็มีรูปปั้นนะครับเนาะ รูปปั้นคนโบราณนะครับผม เป็น จักเพิ่นเอิ้นหยังก็บ่เข้าใจนะครับเนาะ นี่ครับผม ตลอดเจ้ามาเที่ยวนะครับเนาะ ผมก็มากันครับนี่ <laughs> ได้มา รถคู่ใจ <laughs> ปั่นจักรยานมานะครับผม มาเบิ่ง มาเที่ยวมาชมนะครับเนาะ มาเอาเก็บภาพบรรยากาศครับผม พามาเบิ่งมาชมนะครับผม ว่าสถานที่เพิ่นเฮ็ดแล้วมันเป็นจั่งใดครับผม สวยงามบ่นะครับ นี่ครับผม สวยงามตระการตาไหมนะครับผม เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งเนาะมื้อนี้ครับผม เลาะไปนะครับเนาะ เดี๋ยวรอถ้าคลิปต่อไปนะครับเนาะ ก็จะมีไปถ่ายคลิปให้ได้เบิ่งตลอดนะครับเนาะ